Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
ค่ะพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยปอก ลูกอัมพวาไว้เนาะหั่นไว้นะคะ ว่าจะทำน้ำปลาหวาน อ่าเป็นมังสวิรัตินะคะพี่อ้อยใช้เป็นเกลือกับซีอิ๊วขาวเนาะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลนะคะใส่เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ตรงนี้ใช้พริก อ่าพริกขี้หนูแห้งนะคะใส่ไปหกเม็ดเนาะ อืมก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ พี่อ้อยปอกอ่าหั่นลูกอัมพวาไว้เนาะพี่อ้อยคิดว่าเขาจะเปรี้ยว นะคะคิดว่าจะเปรี้ยวแล้วก็ใจอ่ะคิดว่าเขาจะไม่ อร่อยนะคะที่ไหนได้ <laughs> พี่อ้อยหยิบใส่ปาก หืม เขาสุกอะค่ะ สุกแล้วเขาก็หวานเนาะ ก็เลยปอกมะม่วงมาอีกลูก <laughs> เพราะว่า ไม่พอนะคะ เขาไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่ใจเราคิดเนาะถ้าถ้าเขาเปรี้ยวนะพี่อ้อยยังเออยังว่าไม่เอาแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องมะม่วงก็ได้เนาะถ้าเปรี้ยว บังเอิญเขาไม่เปรี้ยว ก็เลยอดไม่ได้มะม่วงสักลูก เมื่อเช้าน้องส่งมะม่วงมาให้นะคะ อีก หนึ่งลังแต่ว่าพี่อ้อยไม่ได้ทำคลิปเนาะ ลูกเล็กๆนะคะแต่แก่น่าดูเลยอ่ะ อืม พี่อ้อยเอามาแค่ลูกเล็กลูกเดียวเนาะ ลูกใหญ่เดี๋ยวกลัวทานไม่หมดเพราะว่ามีลูกอัมพวาด้วยนะคะปอกเอาไว้แล้วก็ เขามียางเนาะ สีเขาก็จะเข้ม แต่ถามว่าเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวนะคะเขาจะ อ่าอมเปรี้ยวอมหวานเนาะ น้องบอกว่าให้ทานกับพริกเกลือเนาะแต่พี่อ้อย ทานแบบนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าพี่อ้อยต้องทานเป็นน้ำตาล ตัวน้ำตาลหญ้าหวานเนาะก็เลยก็เลยทำเป็นน้ำปลาหวานเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนที่เคยทำเนาะแต่ ทานสองอย่างนะคะ เสร็จแล้ว มาค่ะมาทานด้วยกัน น้ำปลาหวานมะม่วง กับลูกอัมพวานะคะ มะม่วงกับลูกอัมพวาพี่อ้อยวางชามเกือบตก นี่ลูกอัมพวาเนาะ ก็ จะทานแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าถ้าเขาไม่แก่ไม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 ่สุกนะคะ เขาก็จะกรอบๆเนาะ แต่ถึงพี่อ้อยเนี่ยเขาอาจจะสุกไปหน่อยแล้วนะคะ ก็เลย ไม่เปรี้ยว เอาจริงๆพี่อ้อยเป็นคนที่ทานเปรี้ยวเนาะ พี่อ้อยก็เลยบอกว่าไม่เปรี้ยวหลายๆคนอาจจะบอกว่าเปรี้ยวนะคะ อร่อยค่ะ ไม่เคยทานเลยครั้งแรกในชีวิต กับลูกอัมพวา น้ำปลาหวาน มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ไว้ใน อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครเคยทานลูกอัมพวาแล้วนะคะ มาบอกคอมเมนต์ใต้คลิปนะ มาคุยกันว่าน้องๆทานรสชาติเป็นยังไง พี่อ้อยทานพี่อ้อยว่ามันไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยว พี่อ้อยทานแบบสบายๆเลยอะ เขาบอกว่า เขาบอกว่ามันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ เขาจะให้อ่าทำเป็นน้ำอ่าพริกเกลือเนาะ แต่พี่อ้อยมันไม่เปรี้ยว เพราะอร่อย อร่อยนะคะ เนี่ยเนื้อข้างในเขาจะฟูๆอ่ะ <laughs> ทำคลิปไปชิมไป ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ